สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ ช๊อปมะขามเฒ่ามารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็ เหมือนเดิมนะครับ มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ต่อเนื่องจาก อี พี เมื่อวานนี้เลยนะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี เมื่อวานนี้เลย ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆที่มีอุปการะคุณ ขอบพระคุณพี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆนะครับ ที่โทรมาสอบถามพระเครื่องและเครื่องราง บางท่านไม่ทันเสียดายนะครับ ก็ เสียดายบอกว่าไม่ทันมาช้า บางท่านก็บอกว่า จะโทรตั้งแต่เมื่อคืนก็เกรงใจนะครับ มาโทรตอนเช้าก็ปิดไปหมดเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี้ปิดไปหลายรายการนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากนะครับ วันนี้ก็เลยมีของสวยๆมาแบ่งปันให้กันอีกเช่นเคยนะครับ พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ อี พี เมื่อวานนี้นะครับ ปิดไปเยอะนะครับ ของสวยๆทั้งนั้นที่ผมบอกนะครับ อี พี นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน ก็การันตีได้นะครับ การันตีได้พระเครื่องและเครื่องรางชุดนี้สวยจริงนะครับ ก็อาจจะมีเก่ามา สองสาม ชิ้นนะฮะ ที่ผมเคยเอามาลงแล้ว แล้วก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่เพราะไม่รู้ว่า พี่ พี เอฟ ซี ไม่สู้ราคาหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิด พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ลองต่อรองกันเข้ามานะครับ ลองต่อรองกันเข้ามา ก็ วันนี้นะ วันนี้นะครับ นี่จะมี รูปภาพอีกหนึ่งรูป เดี๋ยวเอาลงเลยแล้วกันวันนี้ ไหนๆก็เอามาแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไลฟ์ชุดเล็กนะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน นี่ เป็นภาพถ่ายพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ที่ระลึกในงานฌาปนกิจนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นภาพถ่ายพระเจ้าห้าพระองค์ทันตัวหลวงพ่อนะ อันนี้ทันตัวนะครับ เจ้าของเก่าเขามาใส่กรอบไว้นะครับ มาอัดกรอบใหม่นะ ภาพเนี่ยแท้ดูง่ายนะครับ เป็นภาพติดผนังนะ ภาพติดผนังหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ ทันนะฮะ สองสี่เก้าสามนะครับ ภาพนี้ สองสี่เก้าสามนะครับ ภาพหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ ถ่ายมาสวยๆเลยกิ๊บๆนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ ทักมาขอชมรูปได้นะครับ แบ่งปันให้ อยากไปแขวนฝาผนังก็ยินดีนะครับ แล้วก็ อี พี นี้มีมีดนะครับ ด้ามแกะ นะครับ ด้ามแกะ ด้ามแกะ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้แหมเงินนะครับ ด้ามงาฝักไม้แหมเงินนะฮะ แล้วก็มีมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นด้ามงาฝักงาแหมเงินเลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินนะ แล้วก็มีประหลัด อ่าไม่ใช่มีตะกรุดนะฮะตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ แล้วก็มีตะกรุดหลวงพ่อเดิม ตะกรุดหลวงพ่อเต๋ อ่าตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับ มีประหลัดขิดนางควรนะครับก็สวยๆทั้งนั้นแล้วก็มีพระเครื่องหลวงปู่ศุข นะฮะ หลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ แล้วก็ปิดพระอาเป็นพระกรมหลวงนะครับแล้วก็หลวงพ่อกวยหลวงปู่ทิม แล้วก็มีปิดตาพ่อแก้วนะฮะ แล้วก็มีพวกเขี้ยวเขี้ยวเสือพ่อปานนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองทักกันเข้ามาได้เลยนะฮะ ทักกันเข้ามาได้เลย นะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะยินดีแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ท่านไหนชอบก็สอบถามกันเข้ามา แบ่งได้ผมแบ่งให้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแล้วนะครับก็เดินทางกันมาเรื่อยๆทุกๆวัน นะครับ ก็มาเข้ารายการแรกเลยแล้วกัน นี่เล่มแรก มีด แปดจุดห้า นิ้วนะครับ แปดนิ้วครึ่งนะครับใบห้านิ้วเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะยุคต้น ด้ามงาฝักไม้แหมเงินนะครับแกะฤาษีนะครับ อ่า อีกฝั่งนึงแกะเป็นพระพรหมนะฮะนี่ ฝั่งนึงแกะเป็นฤาษีเป็นด้ามงานะครับด้ามงาสวยๆเลยผมบอกก่อนด้ามงาสวยๆเลยเล่มเนี้ย นี่ สวยจริงนะเล่มนี้สวยจริงนะครับนี่ สวยเดิมเลยนะครับ นี่ ฤาษีนั่งบนพญานาคนะครับเป็นแหมเงิน มีดหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามงาฝักไม้แหมเงินยุคต้นนะครับ นี่ ตอกลายน่องสิงนะครับมีดตอกเอ้ยขออภัยด้วยนะครับตอกลายเสมาเต็มใบนะฮะ มีดตอกลายเสมาเต็มใบ มีดเล่มนี้เดิมจริงๆเลยนะครับเดิมจริงๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูใบนะครับนี่ <coughs> นี่ มีดเล่มนี้เดิมๆเลยนะครับ อาจจะช้ำเลยนะใบอะผมบอกก่อนนะฮะ ใบอาจจะช้ำเลยตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ ราคาจับต้องได้แน่นอนไม่แพงนะ พี เอฟ ซี ราคาจับต้องได้นะครับนี่ นี่นะครับ ราคาจับต้องได้ พี เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าจะแพงนะครับผมแบ่งให้ แบ่งให้ พี เอฟ ซี บูชานะสนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ ส่วนเล่มที่สองนะครับเป็นมีดสาลิกา นี่ อยู่ในเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยม ด้ามงาฝักงาเป็นแหมเป็นเงินนะ แหมเงินโบราณนะครับแหมเงินโบราณเลี่ยมเงิน พร้อมใช้เลยแบบนี้นะครับนี่ เลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะครับ นี่ สวยๆนะครับสวยๆเลยนะนี่ พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะแหมเงินโบราณนะราคาจับต้องได้ผมแบ่งให้ นะครับไม่ต้องกลัว นี่ตะกรุด หลวงพ่อทบวัดชนแดนยุคต้นนะครับ นี่ยุคต้นเลยเนี้ยดอกเนี้ยยุคต้นเล็กแต่น่ารักแน่นอน นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะพี่ พี เอฟ ซี ตัวจริงนะครับตะกรุดหลวงพ่อทบตัวจริงนะผมบอกก่อน พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบอยากได้นะน่ารักนะครับเอาไปใส่หลอด เลี่ยมคล้องนะน่ารักมากนี่ นี่อันนี้ตะกรุดอาจารย์เฮงไพวันนะครับตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินอาจารย์เฮงไพวันนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะนี่นะฮะ สวยๆเลยตะกรุดเงินนะครับ สวยจริงดอกนี้ มีรอยจานด้วยทั้งดอกเลยนะครับ นี่มีรอยจานทั้งดอกนะผมบอกก่อนหายากนะตะกรุดเงิน อาจารย์เฮงนะครับ นี่ สวยๆพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองทักกันเข้ามาแบ่งปันให้นะครับผมแบ่งปันให้ นี่นางควรนะ นางควร ปลาขิดนางควรหลวงพ่อคงนะครับ เมื่อเมื่อเช้ามีพี่ เอฟ ซี ท่านโทรมา อยากได้นะแต่ท่านไม่กล้าต่อ นะครับต่อรองได้นะครับราคาที่ผมเปิดไปผมบอกก่อนราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆไม่ขาดทุนเยอะผมแบ่งให้แน่นะครับ ปลาขิดงาแกะนางควรนะครับสวยๆเลยจานเต็มตัว มีพี่ เอฟ ซี หลายท่านนะโทรมาสอบถามผม โทรมาสอบถามผมหลายท่านเหมือนกัน อยากได้นะครับอยากได้ นี่ ประภามณฑลข้างเลอะหลวงปู่ศุขวัดป่าคอมะขามเฒ่าเนื้อทองแดงผสมโลหะนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะฮะหลวงปู่ศุขวัดป่าคอมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับ นี่ วันนี้แบ่งปันให้ไม่แพงแน่นอนลองทักกันเข้ามานะครับลองทักกันเข้ามา นี่เหรียญ วัดท่ากระบือหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่สวยๆเลยเหรียญทองแดงนะครับ นี่เหรียญพ่อสอลึกด้วยนะครับสองสี่แปดสี่ เหรียญทองแดงสวยๆคมๆนะ นี่นะครับ นี่ เหรียญผิวหิ้งนะเนี่ยวางไว้เดิมๆเลย เขาวางไว้นะครับวางไว้อยู่ในในหิ้งนะวางไว้บนหิ้งเดิมๆเลยนะสองเหรียญผมได้มาคู่กัน นะนี่ เหรียญปู่เอี่ยมนะครับนี่ วัดสะพานสูงเจ้าอาวาสองค์เก่านะครับ เหรียญทองแดงเดิมนะครับวางอยู่บนหิ้งเป็นผิวนี้เลยนะครับ ผิวนี้เลยนี่ ผมได้มาสภาพเดิมๆนะอันเนี้ยไม่ได้ไปตกแต่งอะไรนะครับ นี่นะฮะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับ ทักมาได้ นี่อันนี้เคยเอาลงแล้วหนึ่งรอบเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ หันหน้านะครับ นี่ พร้อมห่วงเงิน สวยๆเลยนะครับตัวเนี้ยก็น่ารักดีไม่แพงนะครับนี่ แต่ตัวเนี้ยที่เด็ดเลยนะครับ <coughs> เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ นี่นี่ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ผมบอกก่อนว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะครับนี่ ดูง่ายนะตัวเนี้ยลองเลือดสวยๆราคาก็สมส่วนของเขาเลยนะครับ ราคาสมส่วนเลย พี พี เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะไม่แพงนะครับทักมาได้ แบ่งให้นะครับ ตัวนี้ใหญ่จริงนะเขี้ยวตัวนี้ใหญ่จริงนะครับ ใหญ่จริงๆท่านไหนชอบทักมานะครับ นี่ ตะกรุดหลวงพ่อทบอีกดอกหนึ่งตะกรุด ถากเชือกตะกั่วนะครับ นี่ตะกรุดตะกั่วถากเชือกหลวงพ่อทบวัดชนแดน เดิมๆเลยนะครับดอกนี้ นี่ ถึงยุคแน่นอนนะครับใครอยากได้ทักมานะครับแบ่งปันให้ หายากนะครับเดี๋ยวนี้หายาก สวยๆแบบนี้หายากนะสภาพคงทนแบบเนี้ย นี่ส่วนดอกนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิม ตะกรุดทองแดงนะฮะ นี่หัวเงินท้ายเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ จานเต็มดอก นะครับ แน่นมากดอกนี้แน่นมากนะฮะ นี่ส่วนดอกนี้ เป็นหลวงพ่อเต๋นะครับตะกรุดหนังเสือถากเชือกจุ่มรักปิดทองนะเมื่อวานนี้ผมลงไปแล้วหนึ่งรอบ มี พี เอฟ ซี หลายท่านโทรมาสอบถามกันหลายคนนะครับชอบ อยากได้บูชานะครับก็วันนี้ยังอยู่นะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับ นี่อันนี้เป็นปิดตา พ่อแก้วนะครับ นี่ ถากเชือกจุ่มรักด้วยนะครับ สวยๆเลย นี่ รักแห้งๆเก่าๆเดิมๆนะครับผมบอกก่อน ดูแห้งนะครับดูรักแห้ง สวยจริงนะผมบอกเลยตัวจริงนะครับตัวจริงเลี่ยมเงินพร้อมใช้ด้วยนะครับ นี่ เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับ นี่ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิม เนื้อเงินลงยานะครับเหรียญเนื้อเงินลงยาต่อโค้ดนะนี่สวยๆเลยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ เหรียญเสมาเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาด้วยนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะครับวันนี้ ได้มา สวยๆเลย สภาพเหรียญสวยมากนะผมบอกก่อน สวยจริงนะครับเหรียญเนี้ย พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาสอบถามกันได้แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว ก็เมื่อวานนี้มีพี่ เอฟ ซี หลายท่านโทรมาสอบถามกันไม่ทันเสียดายนะฮะ เสียดายเหรียญกันมั่งเสียดายมีดมั่งนะครับทักมาเยอะ นี่เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับสองสี่หกหก นะนี่สวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้สวยนะเหรียญเดิมนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้วันนี้แบ่งปันให้ นี่ยังอยู่นะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนถามมากันมั่งครับ ปกโพเก้าหลวงพ่อกลัววัดโฆสิตารามนะครับหลังพระแม่ธรณีบิดมวยผมนี่ สวยๆเลยองค์นี้ก็สวยนะ สวยจริงนะฮะองค์นี้สวยจริง นี่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์หลังพระแม่ธรณีคมๆ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับของสวยๆทั้งนั้นวันนี้แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อีกเช่นเคย ท่านไหนชอบสนใจทักมาสอบถามกันได้ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกดถูกใจไว้และโทรมาสอบถามราคาพระเครื่องกัน ขอบพระคุณมากๆนะครับก็ อี พี นี้ผมขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ